Yes สามสิบซับแล้วฉลองไงดี นั่นสิ
Two days later.
SiRi_za_tv สงสัยไหมครับว่าผมใส่ชุดรอดอทำไม เพราะว่าวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบแปด เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ สิบ นั่นเอง เวลา เจ็ดนาฬิกา ซื้อข้าวกินกัน นี่เป็นรูปก่อนเริ่มงาน เป็นไง ผมหล่อไหม พอเริ่มงานผมก็ได้มีส่วนในการถวายสังฆทาน และผมก็ได้เป็นเด็กวัดด้วย เข้าสู่ช่วงมีเรื่องมาเล่า ตอนที่ผมได้เป็นเด็กวัดนั้น ส่วนใหญ่ของที่จะใส่บาตรนั้นก็จะเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งนมเป็นน้ำ และมีอยู่ครั้งนึงที่ผมเดินไปหาคุณครูท่านหนึ่ง เขาใส่เป็นเงินเข้ามา และพระเขาก็ยื่นมาให้ผมแล้วบอกว่าเก็บไว้นะลูก ในหัวผมคิดว่าท่านฝากเงินไว้ที่ผมก่อนแล้วท่านค่อยเอาคืน แต่ที่ไหนได้ท่านบอกว่าเอาไปเลย ผมก็ขอบคุณครับ ขอบคุณภาพจากโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม หลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จก็เข้าพิธี นี่คือภาพเมื่อเสร็จพิธีแล้ว เป็นไง ผมหล่อไหม ณ ร้านอาหารข้างทาง จะมีร้านป้าอ้อยข้าวมันไก่ ขายเยอะแยะเลย ทีเดียว
สวัสดีครับท่าน ตอนนี้เรามาฉลองสามสิบซับที่ร้าน
ว้าว
โอเฮงครับ เอาเอาข้าวมันไก่ป้าอ้อยโอเค ร้านนี้ก็จะมีเมนูเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนแปะซะนะมะระผัดไข่ขาไก่แช่เหล้าเกาเหลาหมูสดแช่โป๊ะแตก
รสชาติเป็นไงบ้างครับคุณสิริ รสชาตินี่มัน นี่มันอะไรเนี่ย มันช่างอร่อยจริงๆ เราจะพูดว่ายังไงดี คิดสิ คิด อ๋อ นึกออกแล้ว เราจะพูดแบบสไตล์โชเล่ แบบที่เราเคยทำไง
อืม อร่อย
ได้เลย เอาเฮ้ย เดินไปไหน เดินไปไหน เดี๋ยว แต่ใครไม่รู้ที่บัญญัติขึ้นมาว่า หลังกินข้าวเราต้องเล่นกีฬา
Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss. Sipping lean, big paper holding.
ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันกด subscribe จนถึง สามสิบ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย
เสียใจที่เขาโยนทิ้งยินดีรับรอง